ชาวพุทธขาดความรู้ด้านพระพุทธศาสนา เมื่อมีเด็กคนหนึ่งออกมาสอนธรรมะ ชาวพุทธก็ไม่สามารถแยกแยะถูกผิดได้นะคะ มองเป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะ ว่าโอ้เด็กพูดธรรมะได้เก่งจังเลยนะคะ คงเป็นผู้วิเศษมาเกิดนะคะ แล้วก็มีสตอรี่เรื่องราวมากมายนะคะ ว่าเป็นอนาคามีลงมาเกิดนะคะ มาเกิดเป็นพญานาค แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ซึ่งอนาคามีไม่กลับมาเกิดแล้วนะคะ แล้วอนาคามีก็ไม่เกิดเป็นเดรัจฉานหรือมนุษย์อีกนะคะ ซึ่งเด็กก็ได้กล่าวผิดไปจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เด็กบอกว่าพระพุทธเจ้าหรือเทพเบื้องบนไม่ชอบสีเหลืองนะคะ เด็กก็ไม่รู้อีกนะคะว่าพระพุทธเจ้าละโทสะได้แล้วนะคะ ละกิเลสทั้งปวงได้แล้ว ไม่มีความชอบความชังใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครจะเอาดอกอะไรไปถวายพระองค์ก็ได้ทั้งสิ้นทุกสีไม่มีเกลียดไม่มีชังแล้วนะคะ เด็กก็พูดผิดนะคะ ชาวพุทธไม่มีความรู้ก็เชื่อไปเปลี่ยนสีดอกไม้กันนะคะ อะไรอีกนะได้แสงสีทองจากพระพุทธเจ้ามานะเอามาจิ้มหน้าผากให้ทุกคนจะทำให้ทุกคนเจริญสมาธิ อันนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยถ่ายทอดอะไรให้ใครนะคะ พระองค์บอกว่าธรรมวินัยคือศาสดาแทนเรานะคะ แต่เด็กก็บอกว่าได้แสงสีทองมานะชาวพุทธผู้ไม่มีความรู้ก็ไปงมงายนะคะ ซึ่งเด็กก็ได้กล่าวผิดไปจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกเช่นกันนะคะ ก็ถ้าทุกคนยอมรับคำสอนของเด็กนะคะ ก็เท่ากับเกิดสัทธรรมปฏิรูปนะคะ คือเกิดพระธรรมเทียมขึ้นมาทับถมพระธรรมแท้ๆนั่นเองนะคะ เชื่อมจิตพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอน พระพุทธเจ้าไม่เคยเชื่อมจิตกับใคร อัครสาวกพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะอัครสาวกทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ก็ไม่เคยเชื่อมจิตให้ใครนะไม่มีในคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ เชื่อมจิต แล้วล่าสุดก็มีสำนักข่าวไปสัมภาษณ์เด็กนะคะ เด็กก็ได้กล่าวอริยสัจสี่แบบท่องจำมายังไม่คล่องปากเลยนะคะ ทุกคนก็น่าจะดูออกนะคะว่ากล่าวจากปัญญากับกล่าวจากการท่องจำเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยเป็นวัยเรียนรู้นะคะ ควรให้เด็กได้เรียนรู้ตามวัยนะคะ ไม่ใช่ไปปั้นเด็กให้มาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็นะคะเด็กเนี่ยเขาก็พูดของเขาไปเรื่อยนะคะ แล้วคำพูดของเด็กเนี่ยเราจะต้องเชื่อทุกคำไหม แล้วคำพูดของเด็กทุกคำเนี่ยมันต้องเป็นคำที่ถูกต้องไหม เพราะเขายังอยู่วัยที่เรียนรู้ ดังนั้นเด็กเขาอยู่ในวัยที่เรียนรู้นะคะ ฉะนั้นเด็กกล่าวอะไรผิดแล้วก็ต้องเตือนเขาว่าลูกพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะ จะมาให้แสงสีทองลูกไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้มอบอะไรให้ใคร พระองค์บอกว่าธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนเรา แล้วก็ต้องสอนลูก ถ้าลูกสนใจธรรมะต้องสอนเขาให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าไม่เกลียดดอกไม้สีเหลือง พระองค์ทรงละกิเลสทั้งปวงได้แล้ว ไม่มีความชอบความชังใดๆ ฉะนั้นเมื่อเด็กกล่าวผิดไปจากธรรมวินัย เราก็ต้องตักเตือนและไม่สมควรให้นำมาออกมาเผยแพร่แบบผิดๆแบบนี้นะคะ พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยจะถูกบิดเบือนด้วยคำพูดใหม่ๆของคนที่คิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทับถมคนเหล่านี้ไม่รู้โผล่มาจากไหนไม่ได้เล่าเรียนธรรมวินัยเพราะว่าคุณไม่ได้กล่าวตรงตามธรรมวินัยอยู่ๆจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยสายปฏิบัติแหละนะไม่ต้องเล่าเรียนเลยนะพวกเรียนก็แค่พวกจำนะแต่ไปลองดูนะคะว่าเด็กอ่ะเขาพูดจากความจำนะเขาไม่ได้พูดจากปัญญาของเขานะคะอันนี้ก็ขอฝากเตือนชาวพุทธนะคะว่าให้มีสตินะคะแล้วก็ให้มาเล่าเรียนธรรมวินัยให้มากๆเมื่อเล่าเรียนมากนะคะฟังอะไรก็จะรู้ไปหมดนะคะว่าถูกว่าผิดฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่าเรียนคำสอนพระเจ้าทั้งหลายก็ย่อมรู้ว่าเด็กกล่าวผิดนั่นเองนะคะสำหรับคนไม่รู้ก็คือคนที่ไม่ได้เล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากชาวพุทธช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชาวพุทธขาดความรู้ด้านพระพุทธศาสนาเมื่อมีเด็กคนหนึ่งออกมาสอนธรรมะชาวพุทธก็ไม่สามารถแยกแยะถูกผิดได้นะคะมองเป็นเรื่องอัศจรรย์นะคะว่าโอ้เด็กพูดธรรมะได้เก่งจังเลยนะคะคงเป็นผู้วิเศษมาเกิดนะคะแล้วก็มีสตอรี่เรื่องราวมากมายนะคะว่าเป็นอนาคามีลงมาเกิดนะคะมาเกิดเป็นพญานาคแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะคะซึ่งอนาคามีไม่กลับมาเกิดแล้วนะคะแล้วอนาคามีก็ไม่เกิดเป็นเดรัจฉานหรือมนุษย์อีกนะคะซึ่งเด็กก็ได้กล่าวผิดไปจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะเด็กบอกว่าพระพุทธเจ้าหรือเทพเบื้องบนไม่ชอบสีเหลืองนะคะเด็กก็ไม่รู้อีกนะคะว่าพระพุทธเจ้าละโทสะได้แล้วนะคะละกิเลสทั้งปวงได้แล้วไม่มีความชอบความชังใดๆทั้งสิ้นนะคะใครจะเอาดอกอะไรไปถวายพระองค์ก็ได้ทั้งสิ้นทุกสีไม่มีเกลียดไม่มีชังแล้วนะคะเด็กก็พูดผิดนะคะชาวพุทธไม่มีความรู้ก็เชื่อไปเปลี่ยนสีดอกไม้กันนะ